สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะมาแชร์เทคนิคการฉีดฟิลเลอร์ค่ะว่าสมัยนี้เนี่ยแตกต่างจากแต่ก่อนยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆอะไรบ้าง อยากรู้แล้วไปฟังกันเลยค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ เราก็จะเน้นการเติมฟิลเลอร์เข้าไปในบริเวณจุดที่มีปัญหาเลยค่ะ เช่นคนที่มีร่องใต้ตานะคะ ก็เติมฟิลเลอร์เข้าไปใต้ตา หรือว่าใครที่มีร่องแก้มก็เติมฟิลเลอร์เข้าไปในร่องแก้มนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะ overfill syndrome เหมือนในรูปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิโคลคิดแมนหรือว่ามาดอนน่านะคะ ก็เคยมีภาวะนี้นะคะ ก็คือเป็นภาวะที่ฟิลเลอร์เนี่ยเยอะจนเกินไปนะคะทำให้หน้าเนี่ยดูบวมดูไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ แต่ว่าเทรนด์การฉีดฟิลเลอร์ในสมัยนี้นะคะ ก็จะเน้นการฉีดฟิลเลอร์เพื่อยกกระชับค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านบนนะคะ ด้านข้างเข้ามาถึงด้านในนะคะ บางคนที่ยังมีปัญหาแบบร่องใต้ตาร่องแก้มที่ยังลึกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะใช้ฟิลเลอร์มา touch up บริเวณข้างในได้นะคะ แต่ว่าน้อยๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปเส้นเอ็นบนใบหน้าของเราค่ะ ซึ่งเขาจะก่อจากชั้นกระดูกค่ะ แล้วก็วิ่งขึ้นมาบนชั้นผิวหนังด้านบนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชั้นกระดูกของเราชั้นไขมันของเราเนี่ยมีการสลายไปก็